เรียกได้ว่าอายุยิ่งเยอะยิ่งมากประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายรูปแบบ จึงไม่แปลกใจที่จะมีคนรุ่นหลังอยากได้คำแนะนำในการใช้ชีวิต อย่างหนุ่มคนนี้ก็เช่นกัน เขากำลังก้าวเข้าสู่วัยกลางคน จึงเข้ามาขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่จนกลายเป็นไวรัลอบอุ่นหัวใจ โดยมีผู้ใช้ Facebook อัตตาอัดได้โพสต์ลงในกลุ่มความรู้รอบตัว เพื่อขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ว่าคนอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มีอะไรอยากจะบอกอยากเตือนคนอายุ สามสิบแปด แบบผมบ้างครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ หลังจากโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้คำแนะนำอย่างล้นหลาม บางความเห็นอาจจะเป็นคำพูดที่ดูเรียบง่าย แต่ก็สามารถใช้เตือนใจได้ดี ใช้ชีวิตในแบบที่ชอบ อนาคตไม่ต้องไปมองไกล ไปเครียดกับมัน ใช้ชีวิตในวัย สามสิบแปด ให้คุ้ม เพราะ สามสิบแปด จะมีแค่ปีเดียว ใช้ชีวิตให้มีสติ สุขภาพ การเงิน วางแผนสองเรื่องให้สมบูรณ์ เรื่องอื่นก็สบาย และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าแต่ละคำแนะนำสร้างกำลังใจให้กับคนรุ่นหลังอย่างดี ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หนุ่มเจ้าของโพสต์ หรือคนวัย สามสิบแปด แต่อ่านแล้วก็เข้าใจถึงความหวังดี จนเป็นไวรัลให้ชาวเน็ตใจฟูกันทั่วหน้าเลยทีเดียว